สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝันนะครับ อากาศร้อนมากเลยเนาะช่วงนี้ วันนี้ลุงขวัญมีเมนูพิเศษมาดับคลายร้อนกันนะครับ นั่นก็คือสมูทตี้สตรอว์เบอร์รีนะครับ เห็นไหมครับสตรอว์เบอร์รีพอดีมีคนมาขายนะครับลุงขวัญก็ได้สตรอว์เบอร์รีมา เหมาะที่จะเอามาทำสมูทตี้เครื่องดื่มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง เริ่มจากมีสตรอว์เบอร์รีก่อนนะอ่าขาดไม่ได้ ตามด้วยน้ำผึ้ง น้ำผึ้งลุงขวัญก็ใช้น้ำผึ้งของดอยคำนะครับ หรือท่านใดมีน้ำผึ้งของอันไหนใช้ได้หมด น้ำผึ้งธรรมชาติอะไรได้หมดนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งนี่เลยน้ำแข็งนะครับ ทีนี้เรามาลงมือทำกันเลยดีกว่า ว่ามีขั้นตอนทำยังไงบ้าง เริ่มด้วยการนะครับ ใส่น้ำแข็งไปก่อนเลย ลุงขวัญใช้น้ำแข็งประมาณนี้ น้ำแข็งไปนะครับ ตามด้วยสตรอว์เบอรี่นะครับ คนไหนชอบแบบเด็ดก้านทิ้งก็ได้นะครับ แต่ลุงขวัญชอบใส่หมดมันสดดี ก็ใส่ไปเลย สตรอว์เบอรี่หวานๆอร่อย รสชาติกำลังดีนะครับ ใส่แบบสีขาวหน่อยก็ได้ เพราะว่าถึงรูปมันจะไม่สวยแต่รสชาติก็ดีเช่นกันนะครับ อย่าลืมใส่เกลือลงไปหน่อยเพื่อตัดรสชาตินะครับ ต้องมาก ตามด้วยน้ำผึ้ง ปริมาณในโถอันนี้ลุงขวัญปั่นออกมาจะได้ประมาณสองแก้วนะครับ ดังนั้นก็จะใส่น้ำผึ้งประมาณสองช้อนโต๊ะ ลุงขวัญกะด้วยตัวทัพพีตักนี่เอานะครับจากนั้นก็ลงมือปั่นเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สมูทตี้สตรอว์เบอร์รีนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นสมูทตี้สตรอว์เบอร์รีหอมชื่นใจเลยนะครับ ยังไงครับ ได้สมูทตี้สตรอว์เบอร์รีหอมชื่นใจนะครับ เดี๋ยวเอาเสิร์ฟให้คุณลูกชายกับคุณป้าส้มก่อน เดี๋ยวเรามาทำสมูทตี้สตรอว์เบอร์รีบวกมัลเบอร์รี่อีกเมนูพิเศษอีกอันนึงนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเมนูพิเศษนะครับ สมูทตี้สตรอว์เบอรี่บวกมัลเบอร์รี่นะครับ หวยหล่นไปลูกหนึ่ง ตามด้วยมัลเบอร์รี่ ตามด้วย น้ำผึ้งนะครับ อย่าลืมใส่เกลือด้วยนะครับ นิดนึง พร้อมแล้วนะครับ เรามาปั่นกัน เสร็จแล้วนะครับ สมูทตี้ สูตรพิเศษ สตรอว์เบอรี่ and มัลเบอรี่ นี่ครับ เป็นไง สีน่ากินไหม โอ้ย หอมชื่นใจ ครับ เสร็จแล้วนะครับ สองเมนูพิเศษนะครับ สมูทตี้ สตรอว์เบอรี่ กับ สมูทตี้ สตรอว์เบอรี่ and มัลเบอรี่ นะครับ ดับความร้อนคลายร้อนได้แน่นอนในช่วงร้อนอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ หอมชื่นใจนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ ในครั้งหน้าลุงขวัญเข้าครัวจะมีอะไรมาแนะนำอีก ไว้เจอกันคราวหน้านะครับ ขอไปชิมต่อก่อนนะครับ บ๊ายบาย